สวัสดีครับช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้ช่างฮาร์ทมารีวิวเปลี่ยนจอ MacBook Air M สาม ครับ เป็นตัว สิบห้า นิ้วรุ่นใหม่เลยนะครับ ลูกค้าทำจอแตกมาครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์ครับ
ตรงนี้เป็นตัวล็อกแพรนะครับ ผมแกะตัวล็อกแพรก่อน ต่อไปจะแกะตัวแพรจอนะ แล้วเราจะเริ่มจากตรงขอบยางนะครับตรงนี้
มันครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานดีระดับมืออาชีพซ่อมได้ครับคุณพี่อะไรมียินดีจัดให้งานรวดเร็วทันใจแจ้งปัญหาราคาก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมถึงจะพร้อมแค่ได้คุยกันไงครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as a MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair all notebook, desktop, P C version, a minor repairs by qualified professionals. We
นี้เราแกะ bezel มาแล้วนะครับ bezel มันเป็นเหล็กนะครับ มันเป็นเหมือนอลูมิเนียมตรงนี้ คือเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนแบบพลาสติกกรอบๆ โดนนิดนึงก็แตกแล้ว ตอนนี้ก็พัฒนาแล้ว ใช้เป็นเหมือน
และสดับจะไม่หลับแน่นอนครับให้สัญญาแพทตัวแพทไอแม็กเครื่องเล็กจะแตกแม่เสือโทรเข้าไม่มีแจ้งเตือนว่าแย่จ้าอมปะพาก็โทรมานกที่หน้าก็โทรตามพัชลาพัฒนาทางตอนตีสามน้องลูกปีตอนตีสี่น้องยันจีโทรมาด่าสรุปไอโฟนมีปัญหางานงานจะเข้าอะครับพี่สมัยที่เข้าไอ้ด้วยส่งสมันครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานดีระดับมืออาชีพซ่อมได้ครับคุณพี่อะไรมียินดีจัดให้งานรวดเร็วทันใจแจ้งปัญหาราคาก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมที่จะพร้อมแค่ได้คุยกันไงครับพี่
เป็นอลูมิเนียม
Why do you need our services? Repair Apple products such as a MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair all notebook, desktop, P C version, a minor repairs by qualified professionals. We focused attention to service customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We work cream of premium services to our customers. We all thank you for your trust always. เพื่อความสะดวกสบายที่ที่ดูแลคุณโดยช่างที่มีประสบการณ์เราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเราอยากให้คุณสบายทุกเวลาขอ contact สมัยที่สวัสดี dot com ต้องใช้บริการกับเราคุณจะได้โทรมาที่เลยวันที่จะต้องการอะไรเรื่องไหนสอบถามได้เลย สมัยที่สวัสดี dot com My I T Service New experience.
อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับตัวจอ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเครื่องกัน
จะดูแลให้เหมือนมันมานีกินนารีกับคนทันหัวใจที่ใหญ่แบบทศกัณฐ์ส่งต่อความรู้ไม่มีตกกันเราคือ number one งานบริการเธอจะรักที่จะยิ้มขอให้ยิ้มเสมอครับมีทางไหนบ้างไหมครับที่จะรับและสดับจะไม่หลับ แน่นอนครับให้สัญญา โอแพด iPad Air Mac เครื่องและจอแตกแบบเสื่อมโทรเข้าไม่มีแจ้งเตือนว่าแย่จัง ออนปากโทมาโนจีนากโทตาวัชลาปากทักทาม ตอนตีสามน้องลูกนี้ตอนตีสี่น้องแย่ที่โทรมาด่าสรุปว่าไอโฟนมีปัญหาน่าจะเข้าว่าครับ สมัยไอทีช่วยดูส่งซ่อมนะครับคุณพี่สมัยทีครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานดีระดับมืออาชีพส่งซ่อมได้ครับคุณพี่ อะไรนี้ยินดีจัดให้งานด่วนรวดเร็วทันใช้แจ้งปัญหารู้ราคาก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมทีมช่างพร้อมเช็คได้คุยกันง่ายๆครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini. Computer repair on notebook, desktop P C version, A nine mode, repairs by qualified professionals. They focus attention to service, customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We will create new services to our customers. We all thank you for your trust. Alright. พวกเราคือสมัยไอทีทีมดูแลคุณโดยช่างที่มีประสบการณ์และเราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้มันเป็นมาตรฐานที่ดีให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเพราะอยากให้คุณสบายทุกเวลา สมัยที่เซมดูแลคุณโดยช่างที่มีประสบการณ์และเราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ดีให้คนได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเพราะอยากให้คุณสบายทุกเวลา จากสมัยไอทีสวิต ดอท คอม มาใช้บริการกับเราคุณจะได้สบายสบายที่
เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องไม่อยู่แล้วนะครับ เหลือแต่จอเก่าลูกค้าครับ ลูกค้าค่อนข้างรีบใช้มากๆนะครับ ขอรับกลับไปเลยนะครับ ไม่ทันถ่ายเลยครับ ตัวนี้หน้าจอ MacBook Air M สาม นะครับ เป็นตัว สิบห้า นิ้วเลย รุ่นใหม่นะครับ โมเดล เอ สามหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่กำลังมองหาวิธีการแก้ไขหรือว่าวิธีการเปลี่ยนตัวจอ MacBook Air รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ช่างฮาร์ทนะครับ ก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับ ใครที่ใกล้ที่ไหนก็แวะมาซ่อมให้เราช่วยเหลือได้เลยนะครับ วันนี้ช่างฮาร์ทขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
มาใช้บริการกับเราคุณจะได้สมัยสมัยที่ที่ดูแลด้วยความจริงใจต้องการอะไรรุ่นไหนสอบถามได้เลย สมัยที่สวิต